กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามา อยู่ใน map ที่มีชื่อว่าอะไรไม่รู้ไม่ได้อ่าน โอเคนะ โอเค ก็จะมาเป็นซีซั่นใหม่นะ โอเคเราก็ จะมาทำถุงมือ เอ้ยไม่ดิ เราจะมาสอนทำ ถุงมือ ไม่เอาดีกว่า ถุงมืออะไรดี ถุงมือวาร์ปแล้วกัน ซึ่งก็ ง่ายๆนะ คุณต้องมีแต้มสี่ร้อย ร้อยเอ้ยสลับสลับสี่ร้อยยี่สิบนะ ไปครับ โอ้ยความแหลก What the hell เลย เฮ้ย โอเคครับ โอเคครับ ก็ไปเริ่มทำกันเลย อย่างแรกนะต้องให้เพื่อนของคุณ ไปกระโดดกระโดดลงไปตรงนี้ครับ แต่ผมไม่ได้เอาเพื่อนมาด้วยครับ จะลงไปดีๆ หรือจะลงไปอุ้ยน้ำตา โอเคครับทำผิด โอ้ย ถ้าไม่มีเพื่อนทำช่วยทำก็จะยากที่ไหนอะ แล้วก็เน็ตผมกระจอกมากเลยตอนนี้ แล้วก็ช่วยผมด้วย มา มา โอ้โหนี่กะ เกียร์ห้า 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 ทุย โอ้ย ช่วยด้วย ก็ง่ายๆนะ ขอร้อง ลงไปเถอะ โอ้ อุบัตินี้นะ ทำโคตรมั่วเลย เศร้า ซึ่งผมก็ทำให้ดูไม่ได้นะ เพราะผม ไม่มีเพื่อนช่วยทำ แต่เรามารีวิว skill กันก่อนนะ เป็นซีซั่นใหม่นะ เป็นซีซั่นใหม่ นี่แล้วคุณตกปุ๊บมันจะเป็นรูแบบนี้ให้คุณ อยู่ตรงไหนก็ได้ของโลกครับ คุณสามารถวาร์ปไปได้ ประมาณนี้วาร์ปไปข้างหลัง ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็คลิปสามนาทีแล้วเหรอ มา งั้นผมจะมา มาเล่นให้ดูด้วยนะว่า ชิบหายนะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เมื่อกี้ไม่มี ไม่มีเลย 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 เมื่อกี้มันไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ ซึ่งก็วันนี้เราจะมาเล่นให้ดูหน่อยนะ ว่าผมเล่นไปได้ถึงไหนละ เราจะเอาถุงมืออันล่าสุดที่ผมเพิ่งได้มา รู้ skill ละทำ ทำไม่ได้เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะ เอาถุงนี้มาเล่นแทนนะ ก็แหลกหน่อยนะ ทนทนไปเถอะผมทนมานานละ ลงมา โอ้ความแหลก ซึ่งถุงมือนี้ผม เดี๋ยวไปสอน อี พี ที่สองนะถุงมือเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย เดี๋ยวไปสอนทำ อี พี สองนะ ตอนนี้ยังลำบาก อือหือ ซึ่งก็ประมาณนี้แหละถุงมือเนี่ยก็ โกงใช้โกงพอใช้ อืมแล้วก็ตกตาย ตายได้ไงอะเพื่อน เองยังเป็นบอสอยู่เลยนะเพื่อน บอสที่ผ่านอย่าง เฮ้ยเราก็ลืมไปซะด้วยไงว่าเราไม่ไม่มีสองหมื่นซะแหละ แล้ว หุย แล้วก็ ถุงมืออีกถุงมือนึงนะ แถมให้อีกถุงมือนึง เป็นถุงมือที่หาง่ายมากๆเลยนะ คือแบบมันราคาถูกกว่านี้อีก หาง่ายมากๆวิธีก็วิธีทำถุงมือนี้ที่ผมจะบอกก็คือ คุณเกิดมาคุณจะอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม ให้คุณ หรือท่านผู้ชมอะมองขึ้นไปข้างบน เห็นไหมครับ นั่นแหละ มา ความสามารถก็คือ เก็บค้าง ความสามารถก็คือหมุนติ้วติ้ว ก็ตายอย่างเครียดแน่นอนครับ ติดสถานะ อืม โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ดูแว่นผมไป สวัสดีครับ